กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Hero Classic กันนะครับ ก็ตอนนี้ตัวกิจกรรมล่าขุมทรัพย์นี่ ผมมีแต้มครบแหละมีมีสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ตัวน้องเต่าเนี่ยมันจะสองพันห้าร้อยนี่เลย ผมมีตั๋วอยู่สี่ใบ วันนี้สุ่มมาแล้วกะว่าน่าจะได้พรุ่งนี้ แต่มันได้วันนี้ ได้วันนี้เราก็วันนี้เลย ขาดแค่สี่สิบแต้ม สุดท้ายเราก็ครบ นี่เลย สองพันห้าร้อยหก แต้ม แต่ถ้าไม่แลกสัตว์ขี่อะแลกหีบอันนี้ก็ได้นะ หีบธาตุเนี่ยสีส้มอะแต่ก็ไม่แนะนำดีกว่า ไปรอตรงกิจกรรมลูกเต๋าดีกว่า โอเคว่ะ อันนี้เอาสัตว์ขี่ดีกว่า เอาสัตว์ขี่อะสบายใจสุดแล้ว คราวที่แล้วกิจนี้ เราแลกอินทรีส้มไป เป็นตัวนี้ อินทรีส้มมันเว้นมาสองเดือน เราได้ตัวนี้ได้เต่าอีก ก็ถือว่าโอเค ใช้ได้ นี่ เราแลกตัวนี้ไป น้องอินทรีส้ม ตอนแรกว่าจะเอากิฟฟอน กิฟฟอนมันเท่ แต่ไม่เอา เราเอาน้องเต่า คุณสมบัติด้านล่างอะไรเราไม่ค่อยเน้นอะไรเท่าไหร่ เราเน้นความเท่ แต่ก็เห็นคนขี่เยอะอยู่นะ มันก็ถามว่ามันโอเค มันก็โอเคนะ พอได้อยู่ แลกเลยน้องเต่า เหลือหกแต้ม ใครยังไม่มีก็สามารถเก็บสะสมแต้มไว้ได้ เอาไปแลกปีกแลกสัตว์ขี่อะไรได้นะครับ มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวว่าน้องเต่า น้องเต่าอยู่ไหน นี่ <laughs> นี่ โอ้โห อย่างเท่ ไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรแบบฟุ้งฟิ้งฟุ้งฟิ้งนะ แต่ก็ของฟรีอ่ะ เท่ เท่อยู่ ถ้าแบบเรื่องแสงก็นิดหน่อย น่าจะดีแบบ นี่เนี่ย ลาตัวนี้เนี่ย ถ้าไม่เอาก็เก็บไปตัวหน้าก็ได้นะ ถ้าคนไม่แลกอ่ะ แต่ผมเอาถึง ที่เหลือแล้วก็เก็บแต้มใหม่ เก็บแต้มใหม่ไว้รอสกีตัวใหม่ที่มันเท่ อันนี้กล่องก็สำหรับตัวสัตว์ขี่ ผมมีหกกล่องก็พอดีหกชิ้น เดี๋ยวดูในคลังก่อน ในคลังผมมีสีม่วง จะได้ประหยัด ประหยัดตัวกล่องไป เดี๋ยวใส่ไป ไปดูว่าเหลืออันไหน เหลืออันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ อันนี้กับอันนั้น อันนี้หนึ่ง อันนี้หนึ่ง โอเค เอากดผิด ได้น้องเต่ามาพลังก็ขึ้นมาหน่อย กำลังไล่อัพ เอาวันนี้ อันนี้จะตันละ ยี่สิบห้า พอตันจะได้มาอัพน้องเต่า ตีบวก อันนี้ อันนี้มันตันเท่าไหร่ ตันร้อยห้าสิบ อีกยาว เอาทีละตัว เดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านเกินไป มา ตีบวกอันนี้กัน เอาสักห้า ไม่ได้ดิ ได้ห้า ห้าร้อย ห้าสิบ ห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สอง เอาไปสอง ก็เรียกว่าไกลเกลี่ย ไกลเกลี่ยให้มันเท่าเท่ากัน นี่เหลืออย่างละร้อย สามชิ้นพอดี พลังขึ้นมาได้อยู่ เอฟเฟกต์ก็ดีหน่อย แค่ขี่เต่าก็เท่แล้ว บอกเลยอ่ะ ขี่เต่าก็เฟี้ยวแล้วอ่ะ เดี๋ยวมีชุดอัพทบรวมหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยไปอัพ แต่เรามีนี้ถุงพร ถุงพรเราครบหนึ่งร้อย เดี๋ยวเราสุ่มกันต่อ กดข้ามเลย ตัวอาชีพรองเราก็จะได้ได้ไวๆ มันก็ไม่ไวหรอก กิจหนึ่งก็ได้แค่สามชิ้น สามกล่อง ก็เก็บสะสม ผสมเล็กผสมน้อยไป เดี๋ยวมันก็ถึงเอง คราวที่แล้วเหมือนที่มีนับน่าจะมีอยู่ประมาณห้าสิบ ทบรวม ทบรวมที่ดูนี้น่าจะมีกางเกงนะ แต่ต้องหาก่อนว่าตัวไหน มันจะเป็นตัวที่มันออกเปอร์เซ็นต์เดี่ยวเลยอะ อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ นี่ตัวนี้ อันนี้เป็นอะไร อะไรเลย อันนี้มันห้า มันไม่เป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ดี มันไม่มีแล้วอะ ไม่มีแล้วที่เหลือเก็บไว้เป็นอะไรดีวะ กันเหนียว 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 อันนี้เข้าคลังไป เดี๋ยวเก็บชุดก่อน เดี๋ยวเก็บไข่ได้อีกนิดนึง ตอนนี้มียี่สิบกว่าใบแล้ว เดี๋ยวเก็บให้ได้แล้วยี่สิบห้า เกือบเกือบสามสิบ แล้วเดี๋ยวค่อยสุ่ม อันนี้ อันนี้คือของอาชีพรองเก็บไว้ นี่ยี่สิบแปดกับยี่สิบห้าแล้ว อันนี้เดี๋ยวผมไปเปิดเอง ไปรุ้นเอาเอง โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนี่ย เรามาแลกสัตว์ขี่ของเรา นานๆ แลกกับเขาทิ้ง เก็บสะสมมานาน มีใส่กับเขาก็โก้แล้ว แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้ว โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับน้องเต่าคุณสมบัติเอฟเฟกต์ของน้องเต่าเพื่อนๆก็สามารถไปดูกันได้เลยนะครับ ว่ามันบวกอะไรยังไงบ้าง มันบอกอยู่แล้วตรงนี้ แต่ละตัวมันบวกไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบ ผมไม่ได้เน้นคุณสมบัติตั้งแต่ที่แรกแล้วอินซีแล้ว ถ้าเน้นเนี่ยควรจะแลกมังกร มังกรมันค่อนข้างดีในการ พี วี พี แต่สุดท้ายอ่ะ เราก็ต้องเก็บสัตว์ขี่ให้ครบทุกตัวอยู่ดี แล้วก็ค่อยๆแลกไป เดี๋ยวมันก็ครบของมันเอง ตัวนี้ก็ดีนะ อืม โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ